liverpool เมื่อ liverpool ไม่มีทั้งนาบีเกตาจอร์แดนเฮนเดอร์สันฟาบินโยอเล็กซ์ อ็อกเลตเชมเบอร์เลนหรือแม้กระทั่งอาตูเมโลที่ปล่อยกลับไปให้ต้นสังกัดเดิมของเขาหายไปเฉพาะตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางเนี่ยมากถึงห้าคนเลยนะฮะแม็คอลิสเตอร์เนี่ย การเล่นหมายเลขหกทำผลงานได้น่าพอใจในมิติของการเชื่อมเกม นะการให้บอลกับซาร่าหรือแม้กระทั่งการร่วมเล่นกับเพื่อนร่วมทีมที่ถือว่าปรับตัวได้อย่างรวดเร็วกลายเป็นหัวใจสำคัญในแดนกลางนะฮะนั้นบอกว่าตำแหน่งที่ดีที่สุดของเขาเนี่ยคงจะเป็นเบอร์แปดหรือเบอร์สิบไปเลย ซึ่งสโบสไลก็จะสะท้อนได้เห็นนะว่า คุณภาพของเขาในการเข้าตัดบอลแย่งบอลเนี่ย ก็ไม่ใช่จุดเด่นดังนั้นเนี่ยสองคนนี้ เป็น playmaker เป็น box to box ได้ให้แม็กลิสเตอร์กับซูบอสไลเนี่ยจ่ายบอลขึ้นไปลากบอลพาขึ้นไปหรือให้แบ็กที่ invert อย่างเทรนต์เนี่ยเข้ามาร่วมเล่น แล้วยิ่งการได้มิดฟิลด์ตัวรับเนี่ยที่เป็นตัวรับจ๋าเลยเนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์เป็นอย่างยิ่งนะมันก็เป็นการลงไปช่วยสอดซ้อนจังหวะที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเนี่ย เขากลายเป็นกองหลังที่ไม่ลงเป็นธรรมชาติไปแล้วนะไม่ลงไปช่วยเกมรับ คือเสียบอลแล้วไม่รีบวิ่งกลับไปเพื่อช่วยป้องกัน จะเห็นว่าอิบราฮิมาโกนาเต้จำเป็นต้องขยับออกขวามาเพื่อป้องกัน cover ตำแหน่งของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเป็นประจำดังนั้นพอขยับออกมาปุ๊บเนี่ยฟานไดต้องตามใช่ไหมร็อบโบต้องตาม แต่ถ้ามีมิดฟิลด์ตัวรับที่รักษาตำแหน่งได้ดีแล้วลงมาเล่นเซนเตอร์ในบางจังหวะได้อย่างเอนโดที่เขาเล่นเซนเตอร์ได้อยู่แล้วเนี่ยแต่นั้นเขาจะเป็นมิดฟิลด์ตัวรับที่เป็นตัวสกรีนหน้ากองหลังแล้วก็คอยมาสลับตำแหน่ง ใช้ความฉลาดของเขาเนี่ยมาสอดซ้อนในจังหวะที่เทรนต์เนี่ยขึ้นไป นะมันก็จะเป็นการ rotation ตำแหน่งที่ก็จะทำให้เมื่อ transition คู่แข่งจะเปลี่ยนจากรับมาเป็นรุกใส่ liverpool เนี่ย ก็จะมีนักเตะคนหนึ่งที่คอยลงไปประจำการและเทรนต์ได้เล่นตามสไตล์ที่เขาต้องการคล็อปได้ใช้เขาในแบบที่เขาอยากจะใช้โอเคเขามีจุดอ่อนชัดเจนนะในเรื่องของการเล่นเกมรับแต่เขาก็มีจุดเด่นชัดเจนในเรื่องของการออกบอลเช่นเดียวกันนะ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องแลกมานะ อาจจะไม่ใช่นักเตะกลางๆแบบจอร์แดนเฮนเดอร์สันสำหรับเทรนต์เราก็ต้องใช้เขาในมิตินี้แต่ว่าการจะใช้เขาเนี่ยมันก็ต้องมีกลางรับที่ดีจริงๆ ถึงจะ ไม่เกิดปัญหาเหมือนกับในปีที่ liverpool ประสบความสำเร็จซึ่งกองกลาง liverpool เนี่ยโอ้โหเป็นตัวพึ่งงานฟาบินโยเองไวนาดุมแล้วก็เฮนโดในวันที่ peak ก็มีพลังงานสูงที่จะช่วยสอดซ้อนได้เป็นอย่างดี ดังนั้น อีกคนนึงเนี่ย ก็เลยมีข่าวกับทั้งโซเฟียอัมราบัตซึ่งเหมือนวันนี้เนี่ยข่าวเริ่มจะเป็น ในเชิงที่มีความเป็นไปได้ยากเพราะบาเยิร์นเนี่ยไม่อยากจะปล่อยแม้ว่าทูเคิลอาจจะไม่ได้มองว่ากราเวนบัชจะอยู่ในแผนการทำทีมในระยะสั้นตอนนี้เองก็ตามมุมที่ liverpool เริ่มพูดคุยถึงความเป็นไปได้กับอัมราบัตและเรื่องของค่าเหนื่อยเรื่องของสัญญาต่างๆอะไรเงี้ยก็คือดีลกับเอเย่นอะไรแบบนี้นะฮะ ดังนั้นอีกคนหนึ่งที่น่าสนใจมากๆในชั่วโมงนี้ก็คงหนีไม่พ้น ชิคดูกูเร่ ดูกูเร่นี่ย้ายมาเล่นใน premierleague ฤดูกาลก่อนเองนะแล้วก็เรียกว่ามา มีส่วนสำคัญในช่วงเวลาที่รอยฮอดจ์สันเนี่ยเขา ยกระดับทีมที่มาสานต่อจากยุคของปาติกเวียร่าเนี่ยนะ พาเลสยกระดับทีมขึ้นมาก็จะเห็นว่ากองกลางพาเลสเนี่ยการมี doucoure เป็นตัวรับเป็นคนสำคัญมันทำให้เอริชิเอเซ่เนี่ยสามารถที่จะเติมเกมรุกขึ้นไปช่วยไมเคิลโอลิเซ่ออสซอนเนดูอาจอร์แดนอายิวพวกเนี้ยได้เป็นอย่างดีบางทีมเนี่ย อาจจะไม่ได้ต้องใช้มิดฟิลด์ตัวรับคู่ แต่ว่าต้องมี มิดฟิลด์ตัวรับที่เป็นตัวรับจ๋าคนหนึ่งเลยแหละที่คุมจังหวะแล้วก็ ดูแลพื้นที่เกมรับได้ดีพอ ถึงจะทำให้กองกลางที่มีในทีมเนี่ยสามารถเติมเกมรุกขึ้นไปได้ ซึ่งก็จะเห็นว่าโอเคถ้า liverpool มีตัวรับจ๋าสักคนหนึ่งนะ doucoure เอง ถ้าเข้ามาก็น่าจะเติมเต็มตรงนี้ได้ เขามีสถิติการเข้าสกัด tackle ที่อยู่ในระดับ top top ของ premierleague ต้นฤดูกาลเนี่ยเราจะเห็นว่าคนที่เด่นมากคือจอปอลินยานะจอปอลินยากองกลางของฟูลแลมเนี่ยโดดเด่นในเรื่องนี้มากตอนนี้มีปัญหาการบาดเจ็บอยู่ก็มีช่วงที่มีข่าวกับ liverpool อยู่พอสมควรแต่ตอนนี้ไปมาถ้ามองว่าค่าตัวของปอลินยาเนี่ยถูกประเมินว่าอาจจะป้วนเปี้ยนประมาณหกสิบล้านปอนด์ กับอายุ ที่มันเกิน ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ปีขึ้นไปแล้วเนี่ย ก็ถอยมาดูเชค doucoure พิสูจน์ตัวเองใน premierleague มาแล้วหนึ่งฤดูกาลโอเคมันอาจจะไม่ได้เป็นการพิสูจน์ระยะยาวอะไรได้มากแต่ว่าก็เล่นในบอลอังกฤษได้แล้วเล่นกับทีมที่ไม่ใช่ทีมใหญ่มากมายแต่ก็มีเปอร์เซ็นต์การจ่ายบอลสำเร็จมีแอสซิสต์สามครั้งในฤดูกาลที่แล้ว ซึ่งก็เป็นจุดที่ถ้ามองตัวเลขแล้วเนี่ย ไม่ได้มีอะไรเป็นรองฟาบินโญ อายุ ยี่สิบสาม ปี ค่าตัวคาดว่าไม่เกิน ห้าสิบ ล้านปอนด์ดังนั้นได้เอนโดแล้วแล้วได้ doucoure มานั่นหมายความว่ากลางรับเนี่ยผู้เล่นหมายเลขหกเนี่ยจะมีครบละสองคนใช่ไหมและยังมีดาวรุ่งที่พร้อมที่จะสนับสนุนขึ้นมาอย่างเซฟานไบยาติช ไบยาติชเนี่ยเขาเล่นเซนเตอร์ได้ด้วยนะเพราะว่าในทีมเยาวชนเนี่ยไบยาติชเป็นเซนเตอร์แบ็กตรงนี้เอนโดไบยาติชเล่นได้ทั้งมิดฟิลด์ตัวรับและเซนเตอร์แบ็กถ้า liverpool จะมีมิติการขึ้นเกมรุกโดยที่มีเซนเตอร์สามคนเนี่ย มันก็อาจจะต้องใช้ใครคนใดคนหนึ่งไปเล่นแทนตำแหน่งของร็อบโบในวันหนึ่งก็เป็นไปได้เหมือนที่อาร์เซนอลพยายามซื้อทิมเบอร์มาเล่นทางซ้ายเหมือนที่ซิตี้อาจจะไม่ได้ใช้แบ็กซ้ายที่เติมเกมรุกเป็นธรรมชาติซื้อยอสโกกวาดิโอเข้ามาอะไรแบบนี้เป็นต้นนะในวิธีการเล่นก็อาจจะใช้เซนเตอร์อีกคนหนึ่งไปคอยช่วยฟันได้ทางซ้ายที่เป็นมิติเกมรับจ๋าร็อบโบอาจจะโดน rotation บ้างอันนี้คืออความยืดหยุ่นในเชิงแท็กติกถ้าหากว่าได้นักเตะที่มีความหลากหลายสามารถเล่นได้มากกว่าหนึ่งตำแหน่งโดยเป็นธรรมชาติเนี่ยมากเข้ามาสู่ทีมอีกคนหนึ่งที่เป็นทางเลือกอันดับสองก็คือเคอร์ติสโจนส์ โจนส์ไม่เป็นปีกซ้ายแล้วไม่เป็นกลางรุกแล้วเขาคือมิดฟิลด์ box to box ของ liverpool ที่ก็เชื่อว่าประสบการณ์จากการที่ไปประสบความสำเร็จในฟุตบอลยูโร กับทีมชาติอังกฤษในทีมชุดเล็กชุดเล็ก ยู ยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็น่าจะทำให้เขา เติบโตขึ้นอยู่พอสมควรมีบทบาทสำคัญในทีมด้วยฮาวิเอเลียตส่วนตัวผมนะผมยังเชื่อว่าเขาเนี่ยอาจจะดีกว่าในตำแหน่งปีกขวาเพราะเกมรับของฮาวิเอเลียตนั้นไม่ใช่จุดเด่นแต่ในมุมกลับกันนะฮะผมก็มองว่าจะเอาฮาวิเอเลียตไปเล่นปีกขวาเลยเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีความเร็วจัดจ้านดังนั้นเนี่ย จุดอ่อนสองอย่างของฮาวิเอเลียตเนี่ยผมมองว่ามันคือ เกมรับคือไม่ใช่ไม่ขยันนะไม่ใช่หลุดตำแหน่งแต่ว่าเขาแย่งบอลไม่ได้ฮาวิเอเลียตเนี่ยเขามีความชาญฉลาดแต่ว่าไม่ได้มีความเร็วที่จะลากเลื้อยแบบโมซาลาห์นั้นตอนนี้ liverpool เนี่ยก็อาจจะใช้เอเลียตลงเล่นทั้งมิดฟิลด์ตัวกลางหรือว่าตัวริมเส้นฝั่งขวา สลับ rotation กันไปแต่ก็อาจจะยังไม่ใช่ เอเลียตที่ได้เค้นฟอร์มที่ที่สุดออกมาในช่วงเวลานี้ก็ต้องไปรอดูว่า ฤดูกาลนี้หรือฤดูกาลหน้าเนี่ยเอเลียตจะมีส่วนสำคัญยกระดับขึ้นมาได้ดีมากน้อยแค่ไหน หรือเอเลียตจะเค้นศักยภาพออกมาได้ก็ต่อเมื่อกลางสองคนเนี่ย ที่เล่นร่วมกับเขาในกลางสามคน กลางอีกสองคนนั้นเล่นเกมรับดีเช่นเอนโด doucoure doucoure กับแม็กลิสเตอร์อ่ะตรงนี้อาจจะเพียงพอที่ทำให้ เอเลียตมีความเป็น playmaker มากกว่าตัวที่จะต้องลงมาคอยเชื่อม ในแดนตัวเองหรือว่าคอยเล่นเกมรับตรงนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจว่าถ้ามีกลางรับดีๆแล้วเนี่ยเอเลียตเล่นกองกลางด้านขวา และไม่ต้องห่วงเกมรับมากจนเกินไปเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าโอเคเราจะได้ ความชาญฉลาด วิสัยทัศน์ในการเล่นในสนามของเอเลียตที่จะเล่นร่วมกับเพื่อนหรือว่ามีมิติการเล่นขึ้นเกมรุกไปข้างหน้าได้ดีกว่า กองกลางคนอื่นๆเพราะมีธรรมชาติที่มีความเป็นปีกหรือเปล่านะ ตัวรุกแน่นอนว่าโมซาลาห์แม้ว่าจะไม่ได้ happy ที่จะออกจาก สนามในวันที่เจอกับเชลซีเขาก็ยังเป็นตัวสำคัญของทีมแน่นอนเหมือนเดิมทางขวาทางซ้ายเนี่ยคือลุยส์ดิอาซเลยผมว่าวันนี้ก็คือทางเลือกหมายเลขหนึ่งแต่ศูนย์หน้าตรงกลางเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเดียโกโชต้า โคดี้กาโปหรือดาวินนูเยสผมว่าตรงเนี้ย แย่งตำแหน่งกันสนุกไม่ชัดว่าศูนย์หน้าตัวเป้าเนี่ยในวันนี้ชั่วโมงนี้ของ liverpool เนี่ย ใครคือผู้เล่นที่ดีที่สุดแต่ว่ามันก็ยังดีที่กาโป้ขยับมาซ้ายได้โชต้าขยับมาซ้ายได้ดาวินนูเยสขยับมาซ้ายได้ที่ขยับไปขวาไม่บ่อยก็เพราะว่ามีซาร่าอยู่นะ แต่ถ้าซาร่าไม่ลงก็ยังมีฮาเวียร์เลียตแล้วตอนนี้ก็มีทางเลือกใหม่ขึ้นมาคือเบนโดก ตัวรุกด้านขวาดาวรุ่งวัยสิบหกปีชาวสกอตฤดูกาลที่สองของทีมก้าวขึ้นมาเล่นในทีม ชุดใหญ่ไปแล้วเมื่อช่วง ปลายปีก่อน ดังนั้น ตรงนี้ก็กลายเป็นว่าอีกหนึ่งตำแหน่งที่ผมมองว่า liverpool จำเป็นต้องเสริมทัพก็คือ เซนเตอร์แบ็ก เซนเตอร์แบ็กถ้าเป็นเซนเตอร์ที่เล่นแบ็กขวาได้ด้วยยิ่งดี ผมสงสัยนะว่า ทำไมเขาไม่ไปสนใจเบนจามิน pavard มากนัก ซึ่ง pavard ก็มีทิศทางที่พร้อมจะออกเหมือนกันนะมีข่าวกับแมนยูแต่ liverpool เนี่ยไม่ไม่ได้มีข่าวกับ pavard อย่างเข้มข้นมากนักมีช่วงหนึ่งแล้วก็หายไป นั้น ก็ต้องรอดูฮะว่าซัมเมอร์นี้ liverpool จะได้ใคร เอนโดเนี่ย รอชูเสื้อแล้ว เชค doucoure เนี่ย สำหรับผมเขาคือเต็งหนึ่ง ที่จะมาในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับของ liverpool เป็นคนที่สอง แล้วผมขอดีลเซนเตอร์แบ็กที่ มีโอกาสเล่นแบ็กขวาได้ด้วยสักคนหนึ่งเนี่ยผมว่า มันจะเป็น ซัมเมอร์ที่ดีพอที่จะมองถึง liverpool ที่จะลุ้นอย่างน้อยพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีก ลุ้นแชมป์ยูโรปาลีกและลุ้นแชมป์ฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ คัพ ลีกครับ ได้ทั้งหมด รอดูฮะ การซื้อขายนักเตะ มันอาจจะเป็นเรื่องนอกสนามแต่มันสำคัญเหลือเกินสำหรับฤดูกาลนี้สำหรับ liverpool OHOMAE Channel สวัสดีครับ